Good morning, student. วันนี้เรายังอยู่กันที่ Unit four My Face วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะ ทบทวนคำศัพท์ My Face นักเรียนยังจำคำศัพท์กันได้อยู่ไหมคะ Are you ready? พร้อมแล้ว Let's go. ภาพแรกนะคะ มาดูคำกันค่ะ คำที่หนึ่ง eyes คำที่สอง eye คำไหนถูกต้องคะ คำที่ถูกต้องก็คือ eyes เพราะว่ามีตาสองข้างนะคะ เติม s ด้วย ตอบถูกกันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ มาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง N O S E nose คำศัพท์คำที่สอง N O S E S nose คำไหนถูกต้องคะ ติ้งตอง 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 คำที่ถูกต้องก็คือ nose N O S E นะคะ จมูกมีแค่หนึ่งเดียว ไม่ต้องเติม S ค่ะ ดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง M O U T H mouth คำศัพท์คำที่สอง M O U T H S mouse นักเรียนว่าคำไหนถูกต้องคะ ใครว่าคำที่หนึ่ง และใครว่าคำที่สอง มาเฉลยกันค่ะ คำที่ถูกต้องคือ คำที่หนึ่งค่ะ ไม่ต้องเติม s นะคะ ปากมีหนึ่งเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง E A R S ears คำศัพท์คำที่สอง E A R ear คำไหนถูกต้องคะ คำที่ถูกต้องคือ คำที่หนึ่งค่ะ เพราะคุณครูให้รูปหูมาสองข้างนะคะ ear จะต้องเติม s ด้วยค่ะ นักเรียนตอบถูกกันเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มาภาพต่อไปค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง H E A D head คำศัพท์คำที่สอง H E A D S head คำที่หนึ่ง head คำที่สอง heads คำไหนถูกต้องคะ ตึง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  และคำที่ถูกต้องก็คือ คำที่หนึ่งค่ะ head ไม่ต้องเติม s นะคะ ในที่นี้มีรูปหัวของคนคนนี้อยู่แค่หัวเดียวคนเดียวนะคะ คำต่อไปกันเลย อ่ะ รูปนี้หมายถึงผมนะคะ ที่เขาเอามือจับอยู่นะคะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ คำที่หนึ่ง H A I R S hairs คำที่สอง H A I R hair คำไหนถูกต้องคะ และคำที่ถูกต้องคือคำที่สอง H A I R hair ไม่ต้องเติม s นะคะ คำว่า hair ไม่ต้องเติม s นะคะ โอเคค่ะ นักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ให้เปิดคลิปย้อนกลับไปทายคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ และใครที่เข้าใจแล้วจำคำศัพท์ได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดสมุดเพื่อที่จะทำแบบฝึกหัดในวันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ มีสามข้อค่ะ นักเรียนลงวันที่ Monday นะคะ บรรทัดต่อไปเขียนโจทย์ค่ะ draw by words วาดภาพจากคำศัพท์ที่คุณครูให้นะคะ กติกาคือ เขียนโจทย์และวาดภาพโตๆนะคะ ใต้คำศัพท์ หมายความว่าให้ลูกเนี่ยเว้นบรรทัดได้ประมาณสี่บรรทัดต่อหนึ่งข้อนะคะ นักเรียนเว้นไว้ประมาณสี่บรรทัด สี่หรือสามบรรทัดก็ได้ค่ะ ให้ทั้งสามข้ออยู่ในหน้าเดียวก็ได้ หรือใครวาดไม่พอก็ขึ้นหน้าใหม่ได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่วาดมาแบบเล็กจิ๋วอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะคะ สมมุติ สมมุติคุณครูให้ข้อหนึ่งคุณครูให้วาด Apple สมมุตินะคะ นักเรียนก็มาวาดแค่นี้ ไม่เอานะคะ มันเล็กเกินไปไม่สวย เรามีพื้นที่ ให้นักเรียนเว้นบรรทัดเอาไว้สักหนึ่งถึงเอ่อสองถึงสามบรรทัดหรือสี่บรรทัดก็ได้นะคะ แล้วก็ให้วาดตรงที่ว่างตรงนี้นะคะ ที่เราเว้นบรรทัดตรงนี้นะ ข้อสองกับข้อสามก็ตรงนี้นะคะ ส่วนข้อสามก็วาดข้างล่างนะคะ โอเคไหมคะ โอเค นักเรียนอาจจะเข้าใจแล้วนะคะ เราเคยทำแล้วที่โรงเรียน ทำแบบที่ทำที่โรงเรียนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาอ่านโจทย์ข้อหนึ่งตามคุณครูกันค่ะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Number one four mouth four mouth Number two two ears two ears Number three eye eye อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ Number one four mouths Number two two ears Number three, eye. นักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ทำงานทุกครั้งทำให้เรียบร้อยสวยงามและพยายามทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาอังกฤษหมดเวลาแล้ว คุณครูต้องกล่าวคำว่า goodbye, see you tomorrow.